บรรดาท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและพระโยคาวาจรทั้งหลายได้พากันสมาทานศีลสมาทานไปนกรมรมฐานแล้วต่อแต่นี้ไปเพราะท่านทั้งหลายตั้งใจสดับอารมณ์ของพระอน,นาคาพระอรหัตมรรค ในขณะที่ท่านนนั้หลายตั้งใจสดับจงตั้งใจฟังด้วยจิตเป็นสมาธิคำว่าสมาธิคือมีอรมตั้งมั่นไปตามกระแสะเสียงที่รับฟังและก็ใช้ปัญญาพิจารณาไปด้วยคำว่าอารหัตมักย่หมายความว่าท่านผู้ปฏิบัติ เพื่อเข้าถึงความเป็นพระอรหันต์มรรคะนีคเร้ระาบวชเดินเดินไปเพื่อความหมดกิเลสอย่างสิ้นเชิงขอให้มนดาท่านทั้งหลายทบทวนอารมณ์เดิมมาซิก่อนว่าการที่เราศึกษาพระกรรมฐานมาตั้งแต่ต้นคือตั้งแต่คณิกะสมาธิ อุปจาระสมาธิฌานสมาบัติเระบโสดาสีทาคาอนาคาส่วนต่างๆท่างหลายเหล่านี้เราละอะไรกันได้บ้างถอยหลังไปโดยเฉพาะสำหรับอารมณ์สมาธิมีอารมณ์ฌานเป็นต้น นั่นเราหมายความว่าเรามีอารมณ์ชนะนิวรณ์ห้าประการนิวรณ์ห้าประการไม่สามารถจะเป็นจเจ้าเจ้านายใจของเราได้ถือว่าเราเป็นผู้ชนะเมื่อเป็นผู้ชนะนิวรณ์แล้วก็จงเป็นผู้ชนะตลอดไปอย่ากลับเป็นผู้แพ้ยองยาติดอารมณ์เดิม นี่ผมขอทวนตนอารมณ์เดิมที่เคยศึกษามาจากไหนติดตำรับตำราดูนว่าวันนี้จะได้ยินเสียงแบวๆว่าน,นักติดตำราจะปรากฏขึ้นนั่นระวังตัวให้ดีจงอย่าติดตำราคำว่าตำรานั่นติดได้ต้องมีปัญญาเท่าเทียมกับตำรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งจงมุ่งอย่างเดียวคือตาการตัดกิเลสเพราะว่าการติดตำราเป็นปัใจจใัยไปสู่อบายภูมิเป็นเหตุถือตัวถือตนนั่นเป็นส่วนของบุคคลที่ตกอยู่ในรมข้องโลกีกวิสัยเต็มร้อยเปอร์เซนตไม่ได้มีส่วนความเป็นพระอยู่เลย เรา่การที่สองเมื่อเราอ่านตำราแล้วจงใช้ปัญญาพิจารณาตำราว่านิวรณ์ห้ามีอะไรบ้างทำไมเราจริงจะชนะนิวรณ์ห้าได้นี่โทนอารมณ์ต้นนะอารมณ์ฌานเป็นเครื่องฆ่านิวรณ์แต่การทรงฌานสมาบัติเป็นของดีแต่ว่าดีเล็ก คำว่าดีเล็กก็คือไม่สามารถจะทำตนให้พ้นจากอบายภูมิได้ต่อมาก็มีอารมณ์พระโสดาบันเป็นเขตแห่งพระนิพพานเพื่อท่านผู้ใดเข้าถึงพระโสดาบันย่อมไม่ถือมงคลตื่นข่าวไม่ติดนอนไม่ติดนี่มีใจติดเฉพาะคือจับอารมณ์ความชั่วของตัวเท่านั้น เราเรียนกันมาถึงพระนาคามีได้แก่นหนึ่งสกายาทิฏฐิเราไม่ติดในกายวิจิจิชาเราไม่สงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าสีรพระตะปรามาตเราจะเป็นผู้มั่นคงในศีลกามราคะ เราไม่ติดในกามารมณ์ละได้เลยและก็ปฏิฆะอารมณ์ของเราจะไม่ยุ่งกับอารมณ์ใดๆที่เป็นอิทธารมณ์และอนิธารมณ์คือเป็นอารมณ์ที่ปรารถนาและไม่ปรารถนามีหลักสูตรที่เราศึกษากันมามีเท่านี้ได้ถึงเพียงนี้ท่านชื่อว่าเป็นพระอนาคามี เั่นตำราอ่านก็อ่านเถอะแต่ว่าจงละสังโยชน์ให้ได้อย่าถือตัวถือตนว่าเคยเป็นอะไรมาเคยศึกษามาที่ไหนมีความรู้ขนาดไหนและจงเอาใจไปวัดใจของเราว่าสังโยตัวใดบ้างที่อยู่ในจิตของเรา ถ้ายังปรายกฏว่ามีสัญญาตัวใดหรือข้อใดที่ใจเรายังค้องอยู่จงทราบว่าเรายังเลวอยู่มากจงสังวรในเรื่องนี้ให้ดีวันนี้จะพูดถึงอรหัตมักสํสำหรับอรหัตมักคือผู้ปฏิบัติเพื่อเข้าถึงความเป็นพระอรหัตคล เพื่อตัดกิเลสทั้งสิ้นให้หมดไปจากกิตของเราเราก็ยังเหลือจากอนาคามีผลอีกห้าข้อนั่นก็คือหนึ่งรูปราคะได้แก่การติดอยู่ในรูปประฌานสองอรูปรคาคะได้แก่การติดอยู่ในอรูปฌปานสามมานะ การถือตัวถือตนสีอุตตยะมีรมพุง่งห้าอาวิชชาความโง,ง่ท่านนั้งไหลาอาจจะยังคิดว่าในเมื่อเป็นพระอนาคามีแล้วยังโง,ง่อยู่หรือก็ต้องตอบว่ายังมีความโง,ง่อยู่พระนาคามีตสกิเลสหยาบได้หมด ตาได้ว่ากิเลสที่ละเอียดที่เป็นอนุสัยยังมีอยู่ในใจของตนคือยังมีความความเมาอยู่ในฌานสมาบัติคือในรูปฌปานและอรูปฌานยังมีการถือตัวถือตนถือไม่มากถือน้อยก็ถือว่ายังถืออยู่ยังใช่ไม่ได้ยังมีอารมณ์ฟุ้ง คือนอกเหนือไปจากอารมณ์ของพระมิพานยังมีการการติดคือว่าชั้นพระราคะอยู่ในสกกายะทิฐิบางประการอาการทั้งหมดนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นอารมณ์เบาก็ยังถือว่าโง่โง่ตรงไหนโง่ตอนที่ว่าตนเองยังไม่เสจจิต ยังมีภารกิจที่ย่าต้องทำแต่กลับทนองตนว่าเป็นผู้ประเสริฐถ้าใช้ภาษาไทยแท้เขาเรียกโง่บัดซบอย่าลืมนะว่าพระอนาคามีนี่ยังโง่จงอย่าติดโง่วันนี้ได้ยินเสียงโง่ปรากฏเสียงนี่จงทิ้งไป อย่าให้เข้ามาอยู่ในสามาคมและสังคมนี้เพราะว่าที่นี่ต้องการอย่างเดียวคือลมอารมณ์ของความบริสุทธิ์ของจิตถ้าจิตบริสุทธิ์เสียงไม่กบริสุทธิ์การที่ออกทางกายกบริสุทธิ์วาจากบริสุทธิ์เพราะว่าอารมณ์บริสุทธิ์ในเมื่อเราเข้าถึง พระอนาคามีผลแล้วเราจะปฏิบัติตนแบบไหนนี่วันนี้ผมจะพูดอรัตมรรักเพียงย่อยๆเพราะว่าผลแห่งการปฏิบัติอยู่ที่ความภาคเพียนเอาาจริงเอาจังจงใช้จิตพิจารณาจิตไว้เสมอการศึกษาในพระพุทธศาสนาศึกษาเฉพาะโดยตรงในด้านของจิต ถ้าจิตของเราดีทุกอย่างมันดีหมดไม่มีอะไรเลวถ้าจิตของเราเลวทุกอย่างมันก็เลวหมดเหมือนกันจงจำไว้ให้ดีว่าอัตนาโจทยัตตนานังจงกล่าวโทษโจทย์ความชั่วจิตของเราไว้เสมอจงอย่าคิดว่าเราดี ถ้าเรามีความเห็นว่าเราดีเมื่อไรเราก็เลวเมือนนั้นตอนนี้เรามาพูดกันถึงการเข้าถึงความเป็นอรหัตมรรคเมื่อได้อนาคามีผลแล้วก็มานั่งพิจารณาอาการของฌานสมาบัติทั้งรูปฌานและรูปฌานสำหรับรูปฌาปนแปลการทรงอารมณ์ดี อาจจะอารมณ์หนักแน่นหนักหน่วงอารมณ์ทรงตัวและอรูปฌานมีอารมณ์เบาโปร่งดีจิตไม่ติดอยู่ในอาการสานัญจายตนะหมายความว่าเราไม่เห็นอะไรเป็นสภาวะเป็นตัวเป็นตนตมันมีสภาพโล่งสบายวิญญาณนัญญายตนะ เราไม่มองเห็นว่าอะไรเป็นสภาพเป็นตัวเป็นตนมันมีสภาพเป็นนามธรรมาบ้านก็ฟังคนก็ฟังวัตถุก็ฟังดีจิตสบายเมกินจัญญายตนะเราเห็นว่าสภาพของโลกทั้งหมดมันไม่มีอะไรเหลนะือจิตเป็นสุขดีสบายในวะสัญญานาสัญญายตนะ เราไม่ยึดอะไรมันทั้งหมดเป็นคนมีความจําเหมือนกับจะมีสภาพจําไม่ได้ไม่ติดในอะไรทุกอย่างจุดนี้ละท่านถ้ารูปประชานที่มีอาการอารมณ์สมเข้าถึงออมเบคาลมเช่นฌานสี่มีเอกก,ะกะตาโอมเบคาเหลือตัวนิดเดียวคิดว่าเป็นอรหรันต เพราะว่ามันกดนิวรนคือกดิเลกิเลกเขไว้แต่มีอารมณ์หนักสำหรับอรูปฌานตัดเบาไปหมดลอยตัวคิดว่าไม่มีอะไรเหลือแล้วเราไม่ติดในวัตถุธาตุทั้งหมดแม้แต่ร่างกายของเราใจเป็นสุขอย่างคิดว่านี่คือพระนิพัานเสร็จถ้าคิดอย่างนี้ก็จมปรังเป็นความโง่ เราจงตั้งคิดคิดว่ารูปประชานก็ดีอารูปประชานก็ดีเป็นบันไดสําหรับเราจะก้าวหรือว่าเป็นนั่งร้านสําหรับเราจะขึ้นไปชั้นสูงคืออารมณ์ของะนิพานแท้ๆได้แก่อรหัตผลดังนั้นเราจะไม่เมาในรูปประชานและอารูปประชานแต่ว่าไม่เค่ทิ้งรูปประชานและอารูปประชาน เราจะใช้รูปประชานและรูปประชานเป็นประจำวันตลอด24ชั่วโมงหมายความว่าถ้าตื่นอยู่เพียงใดเราจะทรงฌานไว้เป็นปกติจะกินจะนอนจะนั่งจะเดินจะพูดจะคุยดูหนังสือหาทํากิจการงานจิตทรงอยู่ในรูปประชานหรือรูปปชานที่เราคล่องอยู่จงอย่าวางฌานเสียผมบอกแล้วว่าฌานคือชิน ผมไม่นิยมคนที่เก่งชาญในการเข้านั่งหลับตาขัดสมาธิถ้าได้เพียงเท่านั้นลืมตาชายเคลื่อนอย่างนี้ผมยังถือว่าเลวมากยังเป็นผู้เข้าไม่ถึงชาญผู้มีอารมณ์ชาญจะได้ทงจะต้องทรงอยู่ทุกนิยาบทอารมณ์จิตจะเป็นกุศลในตัวละอยู่เสมอ อย่างนี้เขาเรียกโค้งทรงชานทรงชานได้อย่างนี้พระพุทธเจ้ายังไม่ถือว่าดีคือถือว่าเป็นตัวหน่วงเหน,นียวรั้งและดึงเขาไว้ได้แก่สังโยชนฉะนั้นเราจะไม่เห็นมารูปฌานในรูปฌานเป็นจดจบเป็นกิจที่เราจะพึงปฏิบัติเราจะก้าวต่อไปทรงกำลังใจไว้ในฌานแล้วก็หันไปจับมานะ พราะรูปฌานแล้วรูปชานนี่เป็นของไม่อยากมานะความถือตัวถือตนทือเราถือเขาถือพวกถือพ้องถือพี่ถือน้องถือว่าเราดีกว่าเขาเราเรวกว่าเขาเราเสมอเขาเราเป็นโุสิตสำนักนน้นเราเป็นโลสิตสำนักนี้เรามีความรู้ชั้นนี้เรามีความรู้ชั้นนั้นนี่มันเป็นความเลวของจิต เป็นอารมณ์ของคนติงโอบัดรศพเท่านั้นจะมีความรู้สึกอย่างนี้เพราะอะไรยังว่าอย่างนั้นมันถือตัวถือตนถืออะไรกันละ่ะความรู้ที่เรามีอยู่พาเราไปนิพพานได้ไหมสำนักที่เราปฏิบัตพบาาิพาเราไป,ปนิพพานได้ไหมครูบาอาจารย์ผู้สอนพาเราไปพนิพพานได้ไหม ถ้าพาไปได้แล้วก็พระพุทธเจ้าพ,พาไปแล้วทุกคนสมเด็จพระทศพลทรงตรัสว่าอาคาตาโรตถาคตาตถาคตนเป็นแต่เพียงผู้บอกเท่านั้นท่านจะไปไหนนั่นมันเรื่องของท่านไม่ใช่เรื่องของตถาคตจะดีจะชั่วมันเป็นเรื่องของท่านจำข้อนี้ไว้ให้ดี แล้วก็จงวางเสียหมดการถือตัวถือตนจงอย่ามีถ้าท่านนั้นหลายมีความรู้สึกว่าสัตย์ใจฉันกับเราไม่เป็นที่รังเกยียกกันเราไม่รังเกยียจสัตย์ใจฉันเพราะมีสภาวะความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นมีความแปรปรวนไปในธรรมกลางมีการสลายตัวเป็นอดีตเขามีขั้นห้าเรามีขั้นห้า เขามีท่าสี่เรามีท่าสี่ร่างกายเขาสุขบกชั้นใดของเราก็สุขบกชั้นนั้นร่างกายเขาก็ร่างกายเรามันก็ไม่ใช่ใครเป็นเจ้าของยิดผู้ครองร่างไม่ได้มีอำนาจเป็นเจ้าของร่างกายร่างกายมีสภาวะของมันไปตามกฎของธรรมดาใครจะยึดเหนียวเนียวร่างมันไม่ได้ทำใจให้เป็นสุข คนดีคนชั่วคนเลวเรื่องของเขาเราถือยเพียงอย่างเดียวว่าเราทําจิตของเราให้บริสุทธิ์เมื่อถึงเวลาจะคบหาสมาคมก็ถือว่าการครบสหัสสมาคมในฐานะเป็นนิตรไม่คิดจะรังเกียจคนใดสัตนั้นมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าขั้นห้าเราขั้นห้าเขาไม่ช้าไม่ก็ผัง ไม่มีอะไรกิรังอย่างยืนฐานะไม่มีความหมายวิชาความรู้ที่ทศึกษามาไม่มีความหมายเราตายแล้วมันไม่ตามไปด้วยเราจะไม่ยอมถือตัวถือต,อตนผมขอพูดไว้แต่เพียงย่อยๆเพราะขั้นอนณาคามีและปัญญาดีมากผมศึกษามาไม่มีใครเขาสอนผมแบบนี้ต้องใช้ปัญญาพิจารณาเองทางนั้น ่วนใหญ่ท่านแนะนำให้แ่ว่าพอ่อผมก็ใช้นังสือปฏิบัติผมถือว่านังสือที่พระอระหันต์เขียนมาผมยอมรับนับถือนังสือที่พระอระหันต์แก้มาจากคำสอนพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าตกาาั้นทจายจานผมยอมนบนับถือแต่ว่าของดีกา,าจาย์กบเกจีาจา์เนี่ยผมไม่มองเพราะว่าผมจับได้หลายจุด ว่าท่านแก่เผือมากเราไปติดอย่างนั้นเราก็เสียฉะนั้นหนังสือที่เราอ่านเราควรจะดูว่าใครเป็นผู้เขียนถ้าเป็นพระพุทธพจน์บทปบาลีของพระพุทธเจ้าเรายอมรับแต่ว่าจงพยายามทําใจให้เข้าถึงจิตเราหยาบเราเข้าใจหยาบจิตละเอียดเราเข้าใจละเอียดตอนนี้จิตเราเข้าถึงพระนาคามีเราสามารถจะเข้าไป ทำความเข้าใจในการที่จะเป็นพระธรรมได้ง,งา่ายเป็นอวะโยนกลองทิ้งไปเรื่องมานะถือตัวถือตนเท่านี้พอผมไม่พูดมากขั้นอนาคามมีเราจะต้องพูดอะไรันมากพรง่งพรุ่งนี้จะสรุปทั้งหมดต่อไปอุทธจักอารมณ์ฟู้งท่านผู้รับฟัง อาจจะแปลกใจว่าอะไรหนอททำไมพระอนาคามีนี่ยังจะฟุ้งอีกเลยก็เป็นพระอริยเจ้าขั้นสูงถ้าตายจากความเป็นคนไปเกิดเป็นเทวดาเรพรมแล้วก็ปณิพานบนนั้นน่าจะไม่มีอารมณ์ฟุง้งแล้วก็ต้องถอยหลังไปดูคำปรารกของพระเจ้ามหานาม ท่านท้ามาหันนามเคยปรารกพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญที่พระองค์ทรงจัดว่าข้าพระพุทธเจ้าเป็นพระอนาคามเพราะเหตุใดในบางโอกาสจิตของข้าพระพุทธเจ้านี้ยังมีอารมณ์ฟุ้งพอใจในทรัพย์สิน องสมเด็จพระมหามนึงจ้งได้มีพระโพธิค่าว่ามหาดาชะขอถวายพระพรพระมหาบอกทรารจะสัมพันธ์อนาคามีนี่ยังมีอารมณ์ฟงคือว่ายังติดอยู่บ้างแต่ติดไม่มากมีความรู้สึกว่าทรัพย์สินกับเราไม่ชามมนกระจาทั้ไปนี่ยังมีอารมณ์ฟงนอ,นอกแนวทางพระนิพพานอยู่ ฉะงนั้นในฐานะที่ท่านหลายเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครูจึงทำความรู้สึกตัดอารมณ์ฟุ้งในฐานะที่จะเข้าถึงความเป็นอรหันต์ด้วยลานี้เราถึงอรหัตตมักแล้วตัดฟุ้งตรงไหนฟุ้งอารมณ์ทั้งหมด จะไม่ยอมให้ปรากฏว่าเป็นเจ้านายใจของเราอารมณ์ของเราจะตั้งไว้โดยเฉพาะนั่นก็นคือพระนิพพานเป็นอารมณ์ว่าทำยังไงหนอะละยตัดสกายาทิฏฐิมีจิเกิดช้าสีลปตะปรามาตรูปราคะอรูปรามา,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 ามะอุตจักวิชาให้สิ้นไป มันจะสิ้นหรือไม่สิ้นเพียงใดก็ตามแต่ใจของเรานี้จับพนิพพานเป็นอารมณ์มีความรักพระนิพพานอย่างยิ่งนี่ถ้าบางอาจารย์เข้าฟูเขา้เขาฟังแล้วเขาจะคิดว่าเอ๊ะนี่สอนกันยังไงสอนให้ติดพระนิพพานเพราะว่าพระนาพระไตรปิฎกท่านสอนว่าจงอยาติดอะไรทั้งหมดแม้แต่พรนิพพาน ทำใจให้โปร่งที่สุดถ้ายังมีอารมณ์ติดอยู่ยังว่าไม่ดีก็จงเข้าใจตัวเราว่าในเมื่อเรายังไม่ถึงอรหัตผลเพียงใดหรือว่าเหมือนกับคนที่มีร่างกายไม่แข็งแรงจะไปไหนเมื่อก็ต้องเกาะราวมีไม้เท้าเป็นธรรมดานี่อย่าลืมว่าเรายังเป็นอรหัตมร่าต้องเกาะราวสูงคือพระนิพพาน ก็รอกกิจสูงเนี่ยรอกจับรอกไว้มันไม่ฉะนนั้นมันจะพลาดถ้าพลาดโอกาสแล้วเวลาเราตายยังจะต้องทำกิจนี้ต่อไปเป็นอน,นว่าการตัดอารมณ์พงคือยึดถืออารมณ์พระนิพพานเป็นอารมณ์มองทุกอย่างมันไม่ดีไปหมดในโลกเห็นว่ามันไม่ดีแต่เราไม่กลุ่มหรือว่าเป็นธรรมดาของมันถ้ายังกลุ่มอยู่ยังใช่ไม่ได้ ต่อไปก็มาตัดอวิชชาอาวิชชานี่ไม่มีอะไรความจริงถ้าจิตเข้ามาถึงนี่แล้วไม่ต้องตัดอวิชชาก็ได้มันตัดไปแล้วเนื้อแท้จริงๆของการปฏิบัติในการตัดจางโยกสิษย์เขาตัดที่สกายาทิฐีตัวเดียวแต่ได้พูดกันมานีเพื่อความเข้าใจอวิชชาแปลว่าไม่รู้ ถ้าใครแปลอย่างนี้เสร็จคนทั้งหมดสัตว์ทั้งหมดที่เกิดมาในโลกมีความรู้ทั้งหมดแต่ว่ารู้ไม่ครบอวิชายแยกเอาได้เป็นสองสับคือตัวกิเลสได้กับชาได้กับชันทะกับราคะชันทะกับราคะสองตัวนี่คืออวิชา นี่ปรากฏมีมาในพระไตระไตปิฎกที่เราเรียกว่าขันธวัชฉันทะมีความพอใจในทรัพย์สินบางอย่างด้ว่าฉันทะมีความพอใจในมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินั่กับพรหมสมบัตริราคะเห็นว่ามนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกเป็นของดี อ้ารมยังติดดีจุดใดจุดหนึ่งอยู่ติดมันมันก็ดีติดเทวดาคนดีแล้วติดลงคนดีก็ชีอว่าเรายังมีอวิชายอยู่เพราะอะไรเพราะเรายังโง่ดินแดนมนมุษย์คนดีเทวดาก็ดีรงคนด,ด,ดีไม่ใช่ไปดินแดนที่หมดทุกยังมีทุกยังมีสังวน ฉะนั้นขอมันดาทพุทธศาสนิกระชนและพโยคาวาจรทุกท่านจงจำคำนี้ไว้ใช้กำลังใจโดยเฉพาะว่ามนุษย์โลกเทวโลกกัพพมโลกเป็นดินแดนที่เรารังเกียจเพราะเป็นดินแดนที่ไม่นำความสุขมาให้เป็นดินแดนที่ทำเป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข มันจะเป็นทุกข์มากทุกน้อยก็ตามขึ้นชื่อว่าทุกข์แม้แต่นิดหนึ่งเราไม่ต้องการเชียงส่วนดินแดนที่เราต้องการนั่นก็คือพระนิพพานพระนิพพานมีดินแดนไหมยี่งดั่งตามบางท่านคิดว่ายังต้องเสียงใจของท่านอยู่แต่เพื่อให้มั่นใจในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมครู ว่าพระนิพพานนี้เป็นดินแดนในเอกันตะบระมสุขเป็นสุขยอดเยี่ยมยิ่ยงกว่าดินแดนใดๆจงทําใจของท่านให้เข้าถึงฌานสมาบัติฝึกหัดทิพโยคยานหรือวโนยิธิให้ได้แล้วหลังจากนั้นทําใจของท่านอย่างเร็วและต่าที่สุดก็คือโคตรโครยานหรือว่าถึงพระโสดาบัน ตอนนั้นท่านจะเข้าใจพระนิพพานได้ดีเป็นการเปลื้องความรู้สึกของท่านนี้จงทําตนให้เข้าถึงเมื่อตนยังไม่เข้าถึงซึ่งปะโสดาบันเพียงใดและไม่าสามารถจะได้ทิพย์ปุญญาด้วยจงอย่าเถียงกับเขาเรื่องพระนิพพานระบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านและพระยาคาโยคาว,าวจรทั้งหมดมองดูเวลาเห็นว่าสมควรกับเวลา ที่จะพูดต่อจากนี้ไปขอท่านทั้งหลายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรูดลมให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวานาและพิจารณาตามมัติยาไยจงกว่าจะเห็นว่าเวลานั้นสมควรจะเลิกสวัสดีเมื่อฟังเสียงทําจบแล้วอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ